ถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง MK ชาแนล ครับ สวัสดีพี่น้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ทุกท่านครับ เมื่อนี้เป็นวันที่ 20 ตุลาคม 64 นะครับ เฮาสิพามา เบิงควายนะครับ ควายมาใหม่นะครับ เปิดราคาควายนะครับ เด้อพี่น้อง เอาพี่น้องครับ นี่ครับ ควายแม่ แยกลูกนะครับ มีลูกมาแล้ว2ตัวครับนี่ ในท้องอีกประมาณ3 เดือนนะครับ ท้อง เพชรอีสานนะครับควายตัวนี้ นี่ครับ แม่ได้ดี เขาเปิดกว้างครับ สูงประมาณ130นะครับ ลูกตัว วังหันเป็นลูกตัวผู้นะครับ นี่ครับ แม่เขากว้างเขาเปิดดีนะครับ ท่านใดกำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์นะครับบ้าน บ้านเฮานะครับ นี่เลยครับนี่ เปิดไว้ในราคา54,000นะครับ 54,000นะครับ สำหรับท่านใดสนใจกะ จัง ติดต่อเข้ามาทางช่องเลยนะครับ เด้อ 0643231619 ครับ 0643231619 ครับ ไว้แม่บอกแม่พันธุ์นะครับนี่ อ่างๆใหญ่ๆเลยครับ เอาไปเลี้ยงใส่หญ้า นี่ครับ เปิดไว้ในราคา54,000นะครับ ราคานี้ ต่อรองเลยนะครับ เด้อ นะครับ ไว้แยกลูกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าในท้องนี่มีท้องแท้แหละครับท้องเพชรอีสานครับ นี่ครับ ควายก็มีอายุ จังหน่อยนะครับ เด้อแต่ว่ากัดสดกัดใสดีอยู่บ่เฒ่าแห้งนะครับ ควายลูก2นะครับ ลูก3ในท้องนะครับ เด้อ นี่ครับ เรียบดีเด้อพี่น้องเด้อ เรียบดีตัวดีครับ นิสัยกับเชื่องเชื่องครับ นะครับ ท่านใดสนใจก็จังติดต่อมาได้ครับ เด้อ ครับ ครับ นมไข่ๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นตะเลี่ยงดีครับหน้าตาดี เอาพี่น้อง สิพาไปเบิ่งแม่สาวด้วยครับบัดนี้ แม่สาวอยากออก มูล่าด้วยครับเด้อ มูล่าผสมไทยสูง130นะครับนี่แม่น สูง130ขวัญดีนะครับหน้าตาดีโค้งสร้างดีนะครับ เปิดไว้ในราคา49,500นะครับ 49,500หน้าตาดีนะครับ หน้าตาดีแข้งขายาวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับมาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เด้อครับควายอายุประมาณ15 เดือนนะครับนี่ ควายอายุประมาณ15 เดือนนะครับนี่เงาหางดีเอาไปใส่หญ้าไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับน่า เกิดจากแม่137เด้อครับ ตัวนี้10ขนาด14-15 เดือนกะ สูง130นะครับเฮาวัดเบิ่งวังหัน130บวกอยู่ดอกพี่น้องเฮาหัน ตีใส่30เด้อครับเด้อ ท่านใดกำลังมองหากะ สนใจติดต่อมาได้นะครับเด้อ นี่ครับ กล้วย ลูกผสมเด้อครับ อยากออกมูลาจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกด Subscribe ให้ช่องน้องไม่ช่อง MK Channel ทางรับท่านใดที่เอางัวเอาควายไปนะครับก็ขอให้มันหมันนะครับ พี่น้องมาเบิ่งหลายนะครับเมื่อวานนี้เพิ่นได้ งัวได้ควายตัวงามๆดีๆไปเลี้ยงนะครับราคาบ้านๆนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดกำลังติดตามอยู่ก็สนใจก็ติดต่อมาเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ